สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนคือเก่ากับผม มื้อนี้เซฟโกสิพาเฮ็ดเมนู Garden to table นะครับ Garden to table เป็นหยังน้อนี่ครับผมเป็นอาหารอเมริกาครับผมให้สมฐานะ ผมสิอยู่อเมริกาครับผม Garden to table คือเป็นเมนูที่นำผักจากสวนที่เฮาปลูกนะครับ ผมมาสู่เมนูอาหารสู่จานอาหารที่เฮาครับผม เป็นความภาคภูมิใจที่เฮากินได้ครับผมโอ้มันสุดยอดมากๆพี่น้องโอ้มันเยี่ยมมาก มันถูกต้องมันใช่เลย มันเป็นทางของชายโกโอ้มันเยี่ยมมากครับผม เมนูเป็นยังไง บอกเลยเป็นเมนูอาหารเมกันครับผม เป็นจังไงไปดูกันเลยครับผมพี่น้อง กินข้าวด้วยกันนะพี่น้อง กินของกันนะครับพี่น้องครับผมนะครับผมก่อนกินของมันต้องมียากินข้าวแซ่บครับพี่น้องของมันต้องมีครับผมจวดจ้าครับผมจวดจ้าอีกแล้วครับผม โอ้สายจวดครับผมจวดจ้า กินข้าวแซ่บมากนี่เลยพี่น้อง ความสุขที่ ก็มาภูมิใจที่เขาดื่มไหนครับผมพึ่งพาตัวเองสายเมาครับผม สาโทเฮ็ดเองครับผม แตงทั่วกับปลูกเองครับผม มันเรียบง่ายครับชีวิตที่เฮ็ดยังมันยากครับผม ผมจะช่วยเบิ่งครับผมว่าแตงผมกรอบปานไหน กรอบดีครับพี่น้องครับผม เป็นภาพตัวเองสายเมาครับผมกระเทียม สาธุเองครับผมความสุขผมเรียบง่ายครับผม ปลูกแตงเองครับผมอยู่ไร่ของผมนี่ ตอนนี้ผมก็มีไร่ครับผมไร่ เค พี นะครับอยู่บนนะครับขันไผ่มาบนก็ไปเยี่ยมยามมันครับอีกหกปีนะครับหกเจ็ดปีไปเยี่ยมผม มีปลามีกุ้ง มีไก่มีสุยางครับผมต่อยต้อนรับพี่น้องครับผม เป็นภาพตัวเองครับ เบิ้งผมมีหยัง แค่ปลาครับพักเองครับพักกับพักปลูกเองครับผม แซ่บครับ หอมหวาน ข้าวเหนียวข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวโอ้ย ของมันต้องมีครับผม ครับ ความสุขมันเรียบง่ายพี่น้องอย่าเฮ็ดยังให้มันยุ่งยากครับผม ยังมีบ้านมีรถนั่งยังก็ได้แต่ว่ากับเราบ่ได้เบียดเบียนตัวเองบ่ได้เบียดเบียนผู้อื่นเนาะเงินก็บ่ได้ยืมผู้อื่น กับเงินที่สามารถความสุจริต ครับผม ในการนี่ก็คือการพอเพียง ครับผมที่มีบ้านหลังใหญ่ก็ได้มีรถหรูฟูฟ้าก็ได้ได้เงินไหนได้มาด้วยความสุจริต หรือไปสิอยู่แบบชิวๆก็ได้อยู่บ้าน หลังอยู่ในกระท่อมอยู่หน้าก็ได้ครับผม แต่ก็ดูแลตัวเองได้ดูแลครอบครัวได้ดูแลพ่อแม่ได้นี่ก็เป็นการ พึ่งพาตัวเองกันครับผม บ่ให้ตัวเองเดือดร้อนบ่ให้ผู้อื่นเดือดร้อนคือกัน ครับพี่น้องวันนี้ครับ กินข้าวด้วยกันครับผม จวดจ้าคือเก่าผมจวดจ้าผม รักพี่น้องผมทุกคนนะครับดูแลสุขภาพด้วยครับผม มีกำลังใจให้คนเฮ็ด งานทั่วโลกนะครับใครอยู่งานอยู่ไสก็เป็นกำลังใจครับผมกินข้าวด้วยกันครับผมพี่น้อง
ไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันทร์นั่งซึม มีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขายืมร่างกายสาวจันเชยชมหมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ใกล้ลอยลง สาวจันทร์คล่ำครวญตกตรมเขาเบื่อเขาชมนี้ไปไม่ลาย้ำ